บึบ โอเค อ้าวโอ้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 โหโห เลยเอาไม้ออกทานแล้วพี่น้องเอ้ยไม่น้อย โอเคครับ
ไปได้เอากระมังกระบอกกระสอบมาด้วย เอากระมังกระสอบมาด้วย
ตลาดเยอะเหมือนกันนะ
มาเด้อมาเด้อลาบปลาตองอยาก ปรากฏหลายตัวเลย
ระวังปลากระแยงเด้อ
ปรากฏตรงบ้านอย่างนี้เลยปรากฏหลายตัวเลยปรากฏ
อย่ากำปลากระแยงเด้อ
ยกครับยกเอ้ยให้พัน ไปแล้วไปเลยเลยโอ้โห
โอ้ย ผ่านผ่านแล้วเกี่ยวกับเขาเข้าตัวนี้
เอาละ
เชือกส่วนดังก็ได้ ส่วนดัง
เดี๋ยว
โอ้ ตัวอย่าง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้อยู่พี่น้อง
มีไหมแหนี่ แหมีไหม ฮะ แค่สองอันใช่ไหม ลุงเนา แหมีไหมลุงเนา
ฮะ
แหมีไหม
อย่างนี้เราก็มีแหนี่
โอเค
เอาลากยัดขับเลยตีนนะดอน มุดเอาตีนแหยัดขับเลย
โอ้ย ปลาตะเพียน เพียนตัวงามอยู่พี่น้องเลย ลบเลยเลย เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวโอ้โหงามเลย แหฝรั่งเอามาหวานแหตำจีพี่น้องเลยหักแล้ว โอ้
นอนกว่าแล้ว
กระโดด
ว่าแล้วมันจะกระโดดเขา
เดี๋ยวแล้ว
นะโดดเลย
ไปอีกแล้ว
ตัวบิ๊ก ตะเพียนพี่น้องตะเพียน
ใครว่าลูกพี่
ครับผมพี่น้องเอ้ยสักครู่ครับผม ต้มปลาแล้วอ้าวนุ่งก็ลื่นลงห้วยแล้ว
นี่นะน้ำนักร้อนนี่เยอะแยะนี่
กำลังเดือดพล่านเลยพี่น้องเอ้ย
จะล่างไหนไหนก็ร้อนนี่น่ะ
เอาไปไว้ล่าง
เอาคันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยรอสักครู่ครับ
ยังไงของมาแต่
โอ้คันมะนาวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องมีผงลงครับ
ของหนึ่งวงใหม่ทำเป็นเรื่องกับ
พี่น้องผงนัวลง
เป็นแฟบเลย
เอ็นก็มาเดี๋ยวนี่ลาก
ตวดน้ำปลาลงครับ
มากกว่า
ต้นหอมมาคีลงแล้วโอ้นัวเลยพี่น้องมาหลายพูดวะเนี่ย
ข้าวครัวอยู่ไหนมีไหม
ฟังข้าวคั่วลงครับปึ๊บปั๊บว้าว เข้าหม้อสนามพี่น้องเลยแป๊บหนึ่ง เอานี่สุกแล้วโอ้ยควันควันควันโอ้ยนี่แบบต้มสุกพี่น้องเลยสุกแล้ว
มันสุกแล้วนะปลามันจะเปื่อยแล้ว
เอาลงเลยพี่น้องต้มปลาเอา
พอแล้วเนาะ
พอปั๊บมันกลับปั๊บมันก็ยุบมันก็อยู่นี่นี่
ออกเลย
จริง
กะเพราอยู่หมามันจะรด
กลัวพลาดวะ
ไปแล้ว
เลยไม่ส่งคนให้มัน
ผมอยู่ภูเก็ตครับ ก็ได้อยู่แต่ว่าปลาตีนหลาย
น้องเอ้ยยุ่มย้ำกันแล้วทีนี้ได้เวลากินข้าวแล้ว
น้าร้อนมันไปไหนล่ะ
โอ้แซ่บๆครับผมกินข้าวทุ่งนา
เป็นตัว
ว้าวแซ่บๆครับโอ้พี่น้องตุ้มโฮมเต็มห้วยเลยทีนี้
มันต้องเจออย่างวันนั้นเนาะป่าเนาะไม่ไฟนั่นน่ะ เดี๋ยวว่า
ไหนลุงเหลาวางดิ วางลง ปักเป้าเอาไม้เคาะมาดิ
เหลาผ่านวาย
เอาไม้มาเคาะดิ
เปิดเรื่องเพื่อน
เคาะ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  อ๋อมันเบ่งเคาะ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  เห็นยังเห็นยัง ไม่ตายดอก
กอด เป็นปากงอกเลยเอง
มาพักกระเป๋าพี่น้องเลย เปื่อนคนมาเลย
กัดตูดเลยครับ ชอบดีเลยกัดตูดคนนี่ โอ้ยอย่าได้กัดกันวะที่ไหน
ที่ไหนมันกระปุก
ติดดูเลยนะ
อีกแล้วครับปลาปิ้งครับ
ผู้กำกับอยู่บ่เอาไปให้เราเนี่ย
ปิ้งปลาครับผมมาแล้วปิ้งปลาครับ ยังไม่เลิกเลยพี่น้องเอ้ย3 โมงกว่าแล้ว
มาแซ่บเจอกันเด้อ มากินเนื้อลอย
<laughs> กองเชียร์ กำลังเหลืองเลยพี่น้องเอ้ยกี่ไม่ปิ้งว่า1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห เต็มเลยกำลังเหลืองนะครับ กำลังเหลืองนะครับ ว้าว
มาเอามาตกของเงินเลย
ตายพอสมควรพี่น้องเอ้ยนี่ กระทิงหลายตัวนี่
อย่าลงอย่าลงหลังมันหนีมันหนีอย่าลงอย่าลง มันไม่อยู่ด้วยมันหนี
อันนี้ปลากระแยงหินพี่น้องเอ้ยปลากระแยงหินสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหมัน
โอ้
กระทิงหลายตัวสองตัว
แล้วไปแค่นั้นแหละอย่าลงอีก
โอ้นี่กระแยงหินตายแหละ โอเคครับไปแล้วผ้าข้ามพี่น้องเอ้ย ปลาอะไรเงี้ยปลาฉลาด
ปลาฉลาด
เอาละ สูตรเด็ดเลยพี่น้องเอ้ยปลาฟูครับ
<laughs> โอ้ แต่สมัยตะกี้มันจะมีหล่อมีเกียนอยู่บ่มีแต่มา มีแต่หยังไปสั่น
เพียบเลยปลาปิ้ง <coughs> หลายคักเลยปลาปิ้งพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้ขูดแต่เนื้ออย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เอาแต่เนื้ออย่างเดียวเลยเอากระทิงย่างเลยพี่น้องเอ้ยปลากระทิง แล้วก็ขันน้ำมะนาวเลยพี่น้องเอ้ยแมวมาแดงวันนี้แผ่มะนาวอย่างเดียว มะนาวเป็นกระสอบเลย แล้วก็หอมผักชีลงเลยพี่น้อง
ไปเลย
ผงนัวปุ๊บปั๊บ เอาขัวลงพี่น้องเอาละลาบปลา ตองเนาะปลาฉลาดไปเอา
ปลาฉลาด
รางวัลลาบปลาตะเพียนตกเย็นลาบปลาฉลาดเอา
เอาดอก
เอา
เอาเลยเลยแมว
ว้าว ลอยเลยพี่น้องเอ้ยลาบปลา ฉลาดแต่วันเกือบตกดินเลยนะ
มาหากันแล้วมันจะมาดูกันอยู่
ว้าว ลอยครับลาบปลาฉลาด โอ้เข้าทุ่งนาพี่น้องเอ้ย